โอ้โห นี่คือขบวน เก้าแปดสาม เดินทางไปหัวหินและชุมพรต้อนรับคณะรัฐมนตรีและนายกรัฐมนตรี ทดสอบเดินรถ hamanasu ทั้งไปและกลับขากลับนี่เป็นขบวน เก้าแปดสี่ นี่ครับขบวนรถนั้นเดินทางออกจากกรุงเทพอภิวัตร และนี่เป็นซีนครับที่ตกใจมากมาได้แล้วครับนี่รถไฟฟ้าสายสีม่วงสวนทางมาครับขบวน เก้าแปดสาม กำลังออกจากบางซ่อน มี เจ้าหน้าที่พครครับชักหวีดทักทาย รถนั้นผ่านบางซ่อนออกไปแล้วครับเดินทางไปหัวหิน ที่หัวหินนั้นมีนายกรัฐมนตรี รออยู่ ขบวนนี้ออกจากกรุงเทพอภิวัตร สิบนาฬิกาสามสิบนาที ตรงเป๊ะ เมื่อเดินทางผ่านไปแล้วครับ อีกสักครู่ก็จะเป็นขบวนหนึ่งเจ็ดศูนย์ รถเร็วจากยะลา แว่วๆมาว่านะครับขบวนรถ hamanasu นั้น จะทำขบวนท่องเที่ยวไป น้ำตกไทรโยคน้อยราคาไม่แพงเข้าถึงได้ทุกคน เขาว่างั้นมานะประมาณกลางเดือนสิงหาคม ปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ครับมาแล้วครับขบวนหนึ่งเจ็ดศูนย์ ได้หัวรถจาก คิว เอส วาย ผ่านสถานีบางซ่อน ผ่านมาแล้วครับโผล่หัวมา วิ่งสวนกับสายสีแดงนะ หลังจากนี้ก็เป็นรถเที่ยวกลับนะครับขบวน เก้าแปดสี่ นี่ครับกำลังเลี้ยวเข้าโค้ง บางซ่อน สำหรับรถ hamanasu นะฮะเพื่อนๆคิดว่า อยากได้ราคาเท่าไหร่เปิดบริการเส้นทางไหนบ้างนะฮะ ก็ลองคอมเมนต์กันดูเดี๋ยวเราไปชมรถขากลับกัน วันนี้มารอขบวน เก้าแปดสี่ นะครับเดินทาง มาจากชุมพรขบวนพิเศษพินิจงานนะฮะ ไปหัวหินไปชุมพร แต่ว่ารถนั้นผ่านบางบำรุมาแล้วครับ ส่วนรถที่อยู่ที่หน้าโรงรถจักรนั้นเป็น รถที่กลับเข้าโรงรถจักร รถน่าจะมาแล้วนะครับนั่นฮะ ผ่านมาแล้วครับ กลับมาจากชุมพรหัวหินนะฮะ มีคณะรัฐมนตรีแล้วก็นายกรัฐมนตรีไป เดินเยี่ยมชมอยู่ที่ หัวหิน เข้าชานชาลาสองนะครับ รถเข้าชานชาลาสองครับเลยหลบมายืนรออีกมุมหนึ่ง กำลัง ค่อยๆเคลื่อนมานะ ไม่ขับเร็วมาก Royal Blossom นั้นอยู่สุดท้ายนะครับ นี่มาแล้วครับโอ้โหใหม่เอี่ยมเลย ข้างในนี่มีตู้มีอาหารเป็น เคาน์เตอร์บาร์โอ้โหทุกอย่างครับสวยงาม รถจอดเปลี่ยนเวรกันที่ บางซื่อนะครับ น่าจะได้เวลาออกแล้วล่ะไฟเขียวแล้ว รอให้เปิดวีนะฮะลมแรงครับวันนี้ ตอนขาไปนะ โคตร โชคดีนะตอนที่ถ่ายตอนขาออกนะไปถ่ายที่บางซ่อน แล้วรถเขาวิ่งตัดกันกับขบวนรถไฟฟ้าสายสีม่วงพอดี มือไม้นี่สั่นเลย ได้ช็อตเด็ดนะไม่ใช่อะไรหรอก เด็ดสำหรับคนที่รักและก็ชื่นชอบ รถไฟนะฮะจังหวะเด็ดๆเนี่ยมันจะมีรถสวนกันวิ่งผ่านกันไปมานี่จังหวะประมาณนี้ครับ อย่างตรงโน้นก็คือเครื่องบินบินผ่านครับ มาแล้วฮะเสียงหวีด พร้อมออกเดินทางแล้วครับสำหรับขบวน เก้าแปดสี่ รถพิเศษพินิจงานครับล่องใต้ครั้งแรกของ Royal Blossom หน้าเลนไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะครับไฟเป็นแฉกเลย เป็นชุดรถจัดเฉพาะนะ พิเศษล้วนๆเลย หรูหรามากครับข้างใน หวังว่าราคาคงจะถูกนะครับเมื่อเปิดให้บริการ และก็ผ่านไปแล้วครับสำหรับขบวน เก้าแปดสี่ เดินทางมุ่งสู่ หัวลำโพงเลยนะฮะ สถานีกรุงเทพ Take Photo ถ่ายไปเรื่อย รายงานครับ